สวัสดีครับนะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ป่านะครับ บนเทือกเขานะฮะวันนี้เราจะมามาชม คนกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่เขาทานกล้วยดิบเป็นอาหารนะฮะก็คือเหมือนคนป่าง่ายๆนะฮะ เหมือนคนป่านะครับ วันนี้นะฮะท่องนะฮะท่องป่ากันนะฮะท่านผู้ชมนะฮะรับชมอยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ โอ้ได้ยินไหมฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะ นี่ฮะนี่ฮะ มาฮะ นี่นะฮะ นี่ นี่ฮะ อันนี้คือพูดไม่ได้นะฮะมีรูปร่างเหมือนคนหน้าดำนะฮะ พูดไม่ได้ ชอบสีสันแต่งตัว ทานกล้วยดิบเป็นอาหารนะฮะ อันนี้ทานกล้วยดิบเป็นอาหารนะฮะ นี่ฮะลักษณะเขาจะพูดไม่ได้พูดได้พูดแต่แต่แต่คุยรู้เรื่องนะคุยกันสองคนรู้เรื่องนะฮะ เดี๋ยวเราเราจะลองสื่อสารกันนะฮะ เสียงค่อนข้างดังนะตอนนี้เราจะลองสื่อสารดูนะ นี่ฮะเขาบอกว่าสวัสดียินดีต้อนรับนะฮะนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวนะฮะ ที่จะมาเที่ยวนะฮะนะนะ ผมมาที่เนี่ยผมฮาตลอดเลยนะฮะเนี่ยได้ยินเสียง แน่อะ นักดีๆต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวหาชมอ่ะ อ่ะนะฮะ คนป่าเขาบอกว่าถ้ามาก็นำกล้วยดิบมาด้วย หรือว่าน้ำมองดิบอะไรอย่างเงี้ยฮะนะ ก็ดีใจ อยากให้เรามาถ่ายนะฮะอันนี้ผมเปิดเปิด นี่ ตัวนี้นะฮะอยากนะฮะดูแลวอยากนะฮะ ดูแลวอยากแล้วอยากแล้ว นี่ฮะท่าทางออกแล้วฮะ ก็เราสื่อสารออกนะฮะเดี๋ยวเราลองเอากล้วยดิบไปให้เขาทาน กินไหมกิน
มึงเอากล้วยดิบมาให้กูกินทำไม ไอ้เท้ามึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยไม่เหมือนที่คุยไว้เลยมาให้กูมานั่งฮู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 แล้วเอากล้วยดิบมาให้กินคืออะไรเนี่ยฮะ โอ้โห ไม่เหมือนที่คุยไว้เลย